เอ๋ อ้าว อ้าว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ <laughs> LEMONTCH Channel อีกครั้งนะคะ เกมที่ท่านผู้ชมรับชมนะคะนี้คือเกม คือไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นมันอ่านยังไงอะแต่เห็นภาษาอังกฤษแวบๆว่า กุเดทามะ Touch กุเดทามะ เหมือนจิ้มกุเดทามะ เออจะ น่ารักอะ อ้าว ยังไงอะนี่เป็นสงสัยอันนี้คือเกสมั้ง หมายถึงว่าเป็นพวกผู้เข้าชม อะไรงี้ ก็ให้ทำยังไงอะ อะ จิ้มเหรอ เอ้ยเจ๊ เจ๊ เจ๊ คือพูดว่าอะไรอะ เดี๋ยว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  คือให้ทำอะไรอะครับ งงแป๊บ เออเออโทรศัพท์ หูฟัง หูฟัง จิ้ม ที่เขียงเหรอ มีส่วนอาหารด้วย หืม อ่าฮะ หนึ่งดาว อย่างนี้เหรอ เหมือนกับเราต้องทำอาหารนะคะ หืม กุเดทามะมีชื่อภาษาไทยว่าไข่ขี้เกียจนะ แม่งก็ขี้เกียจจริงๆอะ เออ เย่ หืม ได้ไข่ดาวขี้เกียจมานะ ไข่ดาวกุเดทามะ แล้วยังไงต่ออะ อือหือ มี level up เอออังอะ <laughs> มันดูแบบแม่งขี้เกียจจริงๆอะ เห็นแล้วนึกถึงหน้าเพื่อนคนหนึ่ง <laughs> เป็นเพื่อนกันมาจะสิบปีแล้วแม่งหน้าตาแบบนี้เลย หน้าแม่งโคตรขี้เกียจ ขี้เกียจจังเลย ใครอะ ใครมายุ่งกับโตเนี่ย นี่อะไรเนี่ย ทายากิ โอ้ มันขี้ออกมาเหรอวะ ยังไง เงอ หน้าตาแบบ เงอ อุ๊ย มีไข่สีทองด้วย คืออะไรไม่รู้ เก็บมาก็ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็ต เก็ตแล้วไง ก็ได้มาแล้ว โอ้ นี่คืออะไร โอ้ ไม่รู้คืออะไร ภาษาญี่ปุ่น เงอ อย่ามาแตะต้องสิ จะนอนนะ ไม่รู้หรอว่าผมคือไข่ขี้เกียจ กุเดทามะ นี่ไงต่ออ่ะ อุ๊ย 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 น่ารักอะ <laughs> เดี๋ยวเอานี้ก่อน เงอะ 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 นี่ค่ะ ทำได้ไหม คือยังไงไม่เข้าใจไม่เก็ต อ๋อ คือมันจริงๆมันต้องใช้เวลาแต่ว่า ไอ้เมื่อกี้คงเหมือนคล้ายๆอารมณ์เหมือนแบบพวกเพชรอะไรอย่างงี้เนาะ ที่แบบพอให้ปุ๊บเวลามันก็จะแบบเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ อ่ะ หมุน โหนี่ขนาดถ้าใหญ่ขนาดนี้แล้วมึงไปตกสีฟ้านี่มันอะไรที่แบบ <laughs> ตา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  ตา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  ได้มาร้อยแจม นี่มันอะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่ <laughs> เราจะไม่แชร์นะครับ เกรงใจชาวบ้านเขาอยู่ แล้วยังไงต่อ เงอะ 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 <laughs> โอ้ถ้าเรายิ่งกดเราจะยิ่งได้นี่เว้ย โอ้จิ้ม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 เงอะ โอ้ได้ จี พี คืออะไรวะไม่รู้ ขออีกที อยากได้เนี่ย อ๋อ จี พี คือเหมือนเป็นค่าอะไรบางอย่างที่เราสามารถเอามาใช้ในการทำกุเดทามะตัวใหม่ได้นะครับ ได้ไหมอะ ไม่มีแล้วอะ ไม่มีไข่สี ไม่มีไข่แล้วอะ โอ้ เงอ จิ้ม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 นี่จิ้มแบบกระแทกหน้าจอกันรัวๆนะฮะ รัวๆ เป็นพันละ เงอ ขี้เกียจนะ อย่ามาเรียกได้ไหมอะ จะจิ้มทำไมอะ เงอ <laughs> เป็นเกมอะไรวะเนี่ย จิ้มกันจริงๆ ก็สมชื่อค่ะ มันชื่อ Touch Gudetama ก็ Touch กันจริงๆ น่ารัก อีกสองวิจะได้แล้ว เย้ ไปดูหน่อยดิ ทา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  อุ้ยตาย หัวหายไปไหนจ๊ะกุเดทามะคุง อย่านะ What the fuck is that ไก่ <laughs> นี่มัน นี่มันตัวอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ What the What the โหนี่ตั้งสี่เนี่ย เงอ ต้องไปทำใหม่อ่ะ เดี๋ยวทำไว้ก่อน โหไม่ใช่ว่าจะทำออกมาได้ง่ายๆนะเนี่ย ไป เราไปจิ้มกันต่อข้าวเวลา เงอะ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 หน้าตาแบบอันนี้มัน โอ๊ย ขี้ออกมา ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าขี้ นี่มันตุ๊กตาไล่ฝนนี่นา <laughs> หิวข้าวไหม นี่คืออะไร หืม ไม่รู้ว่าภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเว้ย เงอะ เหลือกี่วิ อีกยี่สิบกว่าวิ เงอะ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 อันนี้มันตุ๊กตาไล่ฝนไม่ใช่เหรอ อีคิวซัง ไฮ อย่ามาจิ้มกันสิ ขี้เกียจอ่ะ อย่าดิ ไม่เอา นี่ฉันพูดอะไรอยู่เนี่ย นี่ฉันเป็นอะไรไป นี่ฉันจะกลายเป็นกุเดทามะไปแล้วหรือ ไข่ขี้เกียจใช่ไหม เงอะ ตัวใหม่หัวแมงหัวหายไปไหนวะ ได้เหอะ ขอร้อง ได้เหอะ เออ ได้เหอะ เยโด ไข่หัวหาย น่ารัก อุ๊ย ได้กระทะด้วย อุ๊ย ต้องรีบแล้วค่ะ <laughs> อย่าจิ้มสิ ฉันขี้เกียจอ่ะ มีกระทะด้วยว่ะ อุ๊ย ทำไมมันมีไข่เส้น อะไรอะไข่เส้น นี่ไข่หวานเหรอ โอ้โห ตั้งสิบเก้านาทีรอไปเถอะ นะ โอเค งั้นเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนละกันนะ จิ้ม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 ยิ่งจิ้มยิ่งได้ จี พี เยอะก็เอาไปทำนู่นทำนี่ได้ ใหม่ๆได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ part หน้าละกัน ไปพบกับกุเดทามะ เมื่อทำหลายๆเมนูได้แล้วกันนะคะ งั้นก็อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe คลิปด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรจะติชมรายการขอให้ติชมด้วยความสุภาพ พบกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย อยากจะหอมแก้มทุกคนจริงๆ คนที่เข้ามาดูเนี่ย